คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มรวมสองตัวบนนะครับ สูตรที่สามกันบ้างนะฮะ ในบางสูตรจะมาไวบางสูตรก็จะมาช้านะครับ ในสูตรสองแต้มรวมนี้สามารถนำเอาไปเทียบกับสูตรแต้มรวมที่ผมจะทยอยลงให้นะครับนำไปเปรียบเทียบ นำไปหาแต้มรวมได้ผมคิดว่าอาจจะมีตัวเลขที่ท่านถูกใจและแต้มที่ท่านถูกใจครับเอามาดูกันนะครับ ในสูตรนี้เรามาดูในส่วนของสถิติสถิติเข้าตั้งแต่สิบเดี๋ยวสักครู่ขอแก้ไขที่หนึ่งสิบหกกรกฎาคม สิบหกสักครู่ครับ สิบหกกรกฎาคม โอเค อ่ะโอเคได้แล้วครับ อ่ะเข้าตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมหกสามนะครับสูตรที่สูตรเริ่มเดินนะนะ สิบหกกรกฎาคมหกสามนะครับแต้มรวม สองตัวบนสูตรที่สามนะครับทั้งหมดก็ สิบสองงวดกันคำนวณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนำไปเปรียบเทียบกับสูตรแต้มรวมอื่นนะครับที่ผมจะย่อลงให้แล้วกันนะครับ ผมเริ่มแสดง ให้เห็นตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมหกสามเลยนะครับที่ออกแปดเจ็ดสาม ที่ออกแปดเจ็ดสาม สองพันหก สองตัวล่างห้าสามนะครับ นะครับเราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรองที่หนึ่งครับบวกด้วยสองตัวล่างนะครับ หกบวกห้าบวกสามเป็นสิบสี่ถูกต้องไหมครับสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ก็ได้สิบสี่ใส่สี่ครับสี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดก็เป็น สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบครับได้แต้มรวมสองตัวครับคือสี่หนึ่งสามหกศูนย์นะครับ สี่หนึ่งสามหกศูนย์เป็นแต้มรวมนะ หนึ่งสิงหาคมหกสามครับออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างออกเก้าสองนะครับเก้ากับหนึ่งบวกกันนะครับเก้าและหนึ่งบวกกันเป็นสิบครับได้แต้มศูนย์เข้ามาครับ นะครับดูทันนะ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมหกสามครับ อ่าหนึ่งบวกด้วยเก้าเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองนะครับสิบสองบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเจ็ดครับเป็นเก้า เก้าบวกสองครับเก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปดครับได้แต้มรวมสองเก้าหนึ่งสี่แปดนะครับ แต้มรวมสองเก้าหนึ่งสี่แปดเรามาดูกัน สิบหกสิงหาคมหกสามครับออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างออกแปดแปดนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองได้แต้มสองเข้ามาครับเป็นแต้มรวมสองตัวบนนะครับ ต่อมาครับสิบหกสิงหาคมหกสามครับเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างแปดแปดครับ หนึ่งบวกด้วยแปดบวกด้วยแปดครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดบวกศูนย์คงที่ก็ได้สิบเจ็ดครับใส่เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามใส่สามครับได้แต้มรวม สองตัวครับเจ็ดสี่หกเก้าสามนะครับ เจ็ดสี่หกเก้าสาม หนึ่งกันยายนหกสามครับออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างออกเก้าแปดครับ นะครับเก้ากับเจ็ดบวกเก้ากับเจ็ดบวกกันก็เป็น เก้ากับเจ็ดอันนี้อันนี้คือคือดูแต้มรวมนะเก้ากับเจ็ดบวกกันก็เป็นสิบหกนะครับได้แต้มหกเข้ามานะครับเพื่อทำการเช็ค ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสามครับ เราคำนวณต่อครับเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวก แปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์คงที่ครับก็ได้ยี่สิบสี่ใส่เฉพาะค่าสี่ครับ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบนะครับ หกบวกสิบ สิบได้แต้มรวมสี่หนึ่งสามหกศูนย์ครับสี่หนึ่งสามหกศูนย์ นะครับต่อมาครับสิบหกกันยายนหกสามครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้า ห้าเจ็ดครับ แปดบวกสามที่ใส่หมวกไว้นะ แปดบวกสามเป็นเก้าสิบ สิบเอ็ดเป็นสิบเอ็ดครับได้แต้มหนึ่งนะครับแต้มสองตัว นะครับต่อมาครับเรามาดูสิบหก สิบหกกันยายนหกสามครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ดเรามาคำนวณต่อสักครู่นะครับ กระดาษมันพับ นะครับ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้า สิบห้าครับสิบห้าบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบห้าใช่ไหมใส่ห้า ห้าบวกเจ็ดครับเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับได้แต้มรวมห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งครับ ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งเป็นแต้มรวมนะ ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่ง สักครู่ครับ อ่ะโอเค หนึ่งตุลาคมหกสามครับออกแปดสามเจ็ดแปดเก้าสาม สองตัวล่างออกห้าเก้านะครับ เก้ากับสามบวกกันเป็นเท่าไหร่เก้ากับสามบวกกันเป็นสิบสองใช่ไหมครับได้แต้มสองเข้ามานะครับเห็นไหมครับเป็นแต้มรวมสองตัว ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณต่อครับ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดได้เห็นไหมครับเราทบได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสาม หกบวกสามเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่ครับตัวสุดท้ายเก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามใส่สามครับได้แต้มรวมเจ็ดสี่หกเก้าสามครับ สิบหกตุลาคมหกสามครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งสองตัวล่างออกสามแปดนะฮะ สองตัวล่างสามแปดเรามาดูกันครับห้ากับหนึ่งบวกกันเป็นหกได้แต้มหกเข้ามาที่เราคำนวณไว้ข้างบน ต่อมาครับเรามาดูคำนวณต่อ หนึ่งบวกสามบวกแปด หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสองบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดได้แต้มรวมสอง เก้า หนึ่ง สี่ แปดนะครับ สอง เก้า หนึ่ง สี่ แปดนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามออก ห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ ศูนย์กับสี่บวกกันได้แต้มสี่ ที่เราคำนวณไว้เห็นไหมครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสาม ห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างสี่ศูนย์นะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกศูนย์ก็ได้แปดครับได้แต้มได้ผลรวมเป็นแปดนะ แปดบวกด้วยศูนย์ก็เป็นแปดครับใส่แปด แปดบวกเจ็ดคงที่ก็เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสาม เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ได้แต้มรวมแปด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับ ต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนหกสาม ออกเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งสองตัวล่างออกสี่หกนะครับ หกกับหนึ่งบวกกันเป็นเจ็ดครับ เห็นไหมครับแต้มรวมสองตัวเข้ามาเจ็ด ต่อมาเรามาดูกันต่อนะครับ คำนวณต่อหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้า ห้าบวกด้วยหกก็เป็นสิบเอ็ดนะครับห้าบวกด้วยหกก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง อ่าบวกศูนย์คงที่ครับก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดก็เป็นแปด แปดบวกสอง แปด เก้า สิบนะครับใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่เป็นสาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ดได้แต้มรวมสองตัวครับหนึ่ง แปด ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสาม ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ สองตัวล่างออกแปดสี่ นะฮะ เก้ากับสี่บวกกันเป็นสิบสามได้แต้มสามเข้ามาที่เราคำนวณไว้ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสาม คำนวณต่อครับ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์คงที่ครับก็เป็นสิบหกใส่หก หกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสี่แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองใส่สองได้แต้มรวมหกสามห้าแปดสองนะครับ สิบหกธันวาคมหกสามออก สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับ สิบ บวกหน่วยศูนย์บวกสามได้สามได้แต้มสามเข้ามาที่เราคำนวณไว้ สิบหกธันวาคมหกสามครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบครับ ได้สิบนะได้รวมสิบ สิบบวกด้วยศูนย์คงที่ก็ได้สิบครับใส่เฉพาะค่าท้ายคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดครับได้เจ็ด เจ็ดบวกสองเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใส่สอง สองบวกอีกสี่สองบวกอีกสี่ก็เป็นหกได้ แต้มรวมศูนย์เจ็ดเก้าสองหกศูนย์เจ็ดเก้าสองหกนะครับเรามาดูกัน ศูนย์เจ็ดเก้าสองหกนะครับ สามสิบธันวาคมหกสามครับออกแปดศูนย์สาม หกสองแปดสองตัวล่างออกหนึ่งเก้านะฮะ สองกับแปดบวกกันเป็นสิบใช่ไหมอ่ะได้แต้มศูนย์เข้ามา ต่อมาครับสามสิบธันวาคมหกสามออกแปดศูนย์สาม หกสองแปดสองตัวล่างหนึ่งเก้าครับ แปดบวก แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกอีกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์คงที่ครับสิบแปดบวกศูนย์คงที่ได้สิบแปดกับใส่แปด แปดบวกเจ็ดครับก็เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกอีกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกสาม เจ็ดแปดเก้าสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับได้แต้มรวม แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่นะครับ เรามาดูในงวดของอันนี้ใช่ปะสามสิบอันนี้ก็เป็น สิบเจ็ด มกราคมหกสี่เออ อ่ะมาดูกันต่อ ออกสามแปดสี่ สามเก้าห้าสองตัวล่างออกหนึ่งเก้าใช่ไหมเก้ากับห้าบวกกันก็เป็นสิบสี่ได้แต้มสี่เข้ามา ต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมครับเรามาดูนะ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยสองตัวล่าง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีดินสอก่อนนะ สิบเอ็ดใส่หนึ่งโอเคหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็น แปด อันนี้เป็นแต้มรวมนะ แปดบวกอีกสองแปดเป็นเก้าเป็นสิบ สิบก็ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกอีกสามก็ได้เลข สาม สามบวกอีกสี่ก็เป็น เจ็ด อ่ะ ได้แต้มรวมหนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ด ตัวเลขสองตัวที่บวกรวมกันนะครับ ได้หนึ่งได้แปดได้ศูนย์ได้สามได้เจ็ดเดี๋ยวลองเอานำไปเปรียบเทียบกับสูตรแต้มรวมสูตรอื่นก่อนดูนะครับว่าตรงนี้มันก็เห็นปะผมเขียนเอาไว้ว่าสามารถนำไปเปรียบเทียบกับสูตรแต้มรวม ได้ที่ผมจะทยอยลงให้นะครับแต้มรวมสองตัวบนสูตรที่ สามนะครับเดี๋ยวไปแต้มเดี๋ยวไปเทียบกับอีกสูตรนะครับ นะครับสถิติก็สิบสองงวดการคำนวณนะครับโดยที่ไม่หลุด นะครับโอเค กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาไว้ดูเองก็ได้ไว้แบ่งปันให้เพื่อนนะครับส่งในไลน์ก็ได้ นะครับเดี๋ยวรอจุดถัดไปครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ